สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหมูหันสิมาเว้านะครับเรื่องการซื้อขายงัวครับพี่น้องครับเพราะว่าทุกมื้อนี้นะหมูหันได้เข้าไปแฝงตัวตามกลุ่มต่างๆใน Facebook ก็ตามครับในช่องทางตลาดนัดก็ตามหรือว่าใน YouTube ก็ตามครับพี่น้องครับที่นี่ครับปัญหาที่ตามมาคือว่าการซื้องัวบางเทื่อเฮาบ่มีความมั่นใจว่างัวที่เฮาซื้อนี่เพิ่นรับประกันคือว่ารับประกันท้องรับประกันทุกอย่างนี่มันเป็นมาตรฐานบ่พี่น้องครับ บัดทีนี้นะครับหมูหันเลยว่าสิสร้างความว่ามาตรฐานนะครับให้พี่น้องคนที่ติดตามช่องหมูหันเนี่ยถ้าผู้ใดให้หมูหันไปเฮ็ดคลิปให้หรือไปถ่ายคลิปให้เนี่ยผมก็ต้องว่าอยากให้มีการการันตีว่าต้องท้องนะครับทีนี้ผมก็ได้ว่าสินำร่องนะครับโดยคอกของพ่อเดชครับฐานห้าตัวใดบอกว่าท้องผมต้องให้อัลตราซาวด์ก่อนทุกเทื่อเพื่อเสียพี่น้องที่ซื้อไปอาจจะซื้อในราคาที่สูงขึ้นเพราะว่ามันสิมีการจ้างหมออัลตราซาวด์แล้วก็เป็นการรับประกันอีกทีนึงครับพี่น้องเพราะว่าอย่างหลายคนครับซื้อไปแล้วบอกว่าท้องเอาไปก็บ่ท้องจังซี่นะครับเนาะทีนี้ผมก็เลยสิให้พี่น้องนะครับที่ติดตามหมูหันเนี่ยได้เบิ่งทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้ความมั่นใจในการซื้อขายครับเพราะว่าบางเทื่อ ของดีราคาถูกใน Facebook นะครับผมเห็นหลายคนแล้วถูกหลอกมากินมัดจำครับคนละ 3,000 5,000 จังซี่นะครับก็มีครับเพราะว่า หาของดีราคาถูกนี่ยังเราต้องเบิ่งก่อนว่า คนที่เขาซื้อนำเนี่ยเขาเคยซื้อบ่แล้วก็เป็นคนที่มันมีความน่าเชื่อถือบ่เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นตามกลุ่มต่างๆที่ถูก มีคนเตือนตลอดเวลาครับแต่ว่าหั้งถูกกินหลอกกินกันประจำครับก็สังเกตเบิ่งครับว่าคนที่อยู่ในหน้า Facebook ครับกับเลขบัญชีมันเลขตรงกันบ่ครับถ้าหาเลขชื่อกับ ชื่อนามสกุลอยู่ Facebook กับอยู่เลขบัญชีธนาคารบ่ตรงกันให้สันนิษฐานว่านี่คือมิจฉาชีพครับมาที่นี่ครับหมูหันก็เลยสิพาพี่น้องเบิ่งว่าเนี่ยครับงัวที่เฮ็ดมาตรฐานเป็นจั่งใดนะครับต่อไปผมสิเฮ็ดนำร่องก็คือฟาร์มของพ่อเดชก่อนครับเพราะว่าผมอยากให้พี่น้องที่มั่นใจเพราะมือหนึ่งหมูหันได้รับโทรศัพท์ เกือบ30สายครับว่าสิซื้องัวคอกได้แน่ครับที่นี่ผมก็บ่กล้าการันตีให้เพราะว่าผมบ่สามารถที่แทรกแซงได้ครับว่าคอกใดดีคอกใดบ่ดีครับ ทีนี้ผมเลยมานั่งบอกกับพ่อเดชว่าเอาสิพ่อผมที่อยากให้พ่อเฮ็ดคอกมาตรฐานให้ FC หมูหันได้ซื้องัว งัวงามหรือว่างัวไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดให้ครับเพราะว่าเรื่องขาทกขาถึงขาถอนเนี่ยรับประกันให้ทุกอย่างครับแต่ว่าเรื่องว่าท้องว่าท้องนี่บางเทื่อเขาเรียกบ่เห็นครับผมเลยบอกว่าเอาจั่งซี้นะครับขออนุญาตพ่อนะครับเพิ่มค่าใช้จ่ายเพียงน้อยนึงแต่ว่าให้ตรวจอัลตราซาวด์โดยใส่เครื่องซาวด์ที่มันหมอล้วงครับแล้วให้ถ่ายคลิปไว้ให้หมูหันครับเวลาคนที่มาซื้อให้เพิ่นได้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอาตัวอย่างคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับว่าเนี่ยมันสิเป็นมาตรฐานจั่งใดพี่น้องมาเบิ่งกันครับ พี่น้องครับอันนี้ก็คืองัวปอเดชครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับหมูหันพาพี่น้องเบิ่งนะครับว่าการตาซาวว่างัวตัวนี้ท้องหรือบ่ท้องครับมาเบิ่งกันครับ
ท้องอยู่เนาะครับ
นะครับว่าหันก็คือการอัลตราซาวด์นะครับพี่น้องก็คือ การตรวจโดยใช้เครื่องมือทางการแพทย์ครับโดยอาจารย์หมอโจ้ครับเพิ่นเป็นอาจารย์หมอครับก็สอนที่มหาลัยมหาสารคามพี่น้องครับก็คือหมูหันพยายามที่สร้างความเชื่อมั่นนะครับสำหรับFC หมูหันหรือว่าคนที่ต้องการซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงพี่น้องครับเพราะว่านะครับการที่เราสิซื้องัวแต่ละตัวไปเราต้องเบิ่งทุกอย่างครับอันนี้คืองัวตัวนี้ลักษณะแข้งขาดีครับโครงสร้างดีเนื้อหนังดีผมอยากให้ได้ของดีราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพครับพี่น้องครับ